ลบมึงกูเอาตีนแหวนแนบหน้ากูเลยอะถ้ากูลบเดี๋ยวกูเอาให้ดู
อ่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวซับตองครับ มื้อนี้มาถ่าย เกี่ยวกับโดนผู้บ่าวต่อยนะครับ
เนี่ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ่า ผู้บ่าวโปลีกต่อยครับ บวมเลยนี่ เห็นบ่ อ่า เจ็บอีหลีเลยเลือดหูไหล มื้อนี้โดน โดนครูเก็บเลย
มีแค่สองรูปเอง
อ่า อืมอยู่ซื่อดิเออนี่ อันนี้กล่องสดกล่องสดนี
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่ง
่ บ่หล่อบ่หล่อหรอก
อีกรูปหนึ่งไม่เห็นหน้าเว้ย
อ่า มื้อนี้ก็ ไปร้านเกม
มีหลายรูปอยู่
มื้อนี้เราไปใส่กัน
ไม่ให้ดูเดี๋ยวค่อยไปดู
กูไม่ลบ
ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวตบอืม
มื้อนี้ก็
โอ๊ย
อืมอืม
ไปเวไปเล่นน้ำมาอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะแฟบไอ้สัตว์กูยืมโน้ตบุ๊กแป๊บ
ขี่รถเล่น
ไม่เอาไปแป๊บดิคุยตั้งกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นึง มันไม่ไม่ไม่
อ่
เห็นไหม
ไม่
า
เนี่ย
มันไม่มีอะไรที่ถูกใจกูเลย
มื้อนี้ก็หยุดซาบะตองแล้ว
มันไม่มีไง
มี
คือ
ใครมีโทรศัพท์โทรหาฟิล์มนี่ ให้มันเล่าประสบการณ์คนหัวลุก
อ่านะเออเพื่อนบ่าวเพื่อนบ่าว
โอ้โหพี่
ชื่ออหย่างนี้ อ่า นี่ผู้บ่าวตน
เบาต้นพ้องเตะ
รถชนต้นตาลตายตุ๊บตับ
มึงดูอารมณ์ไม่ดีไง
รถโดดดูอารมณ์ไม่ดี
ผู้บ่าวผู้บ่าวตนอยู่สารคาม ผู้บ่าวรถอยู่ใน
อยู่บ้านบ้านไหนก็ได้ที่ไม่มีเธอ
บ้านดอน
บ้านดอนบ้านดอนบ่
มึงไม่ต้องถ่ายกูกูบอกแล้วอย่าถ่ายอย่าถ่าย
แน่
ผู้บ่าวโบนเด้ กูเงิบอ่านะ อ่า
มันอีหลาคำแห้งหีแดงใจวาย
เออมึงว่าอหย่างเด้ ว่าใหม่เด้
โอ้ยเหี้ย
อีหลาคำแห้ง
อะไรวะเนี่ย
อีหลาคำแห้งอีหยัง
มึงไม่น่าออกเลย
เห็ดยังนี่
ไอ้เหี้ย
อ่าวันวันนี้ก็
นี่ต้น
มาบอก
บักคืน
มาบอกเพื่อนๆว่าอ่า สบายดีกัน เนาะเออ
คิงอู้ชาชาอะไรนี่ไปกำไปคนเมืองไงไปไปคนอย่างฮะ
ขนแมวก็ไอสัตว์ อ่าเราจะพูดไทยนะพูดเมืองดีกว่านะ
พูดไทยพูดเมืองอู้อย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
มันต้องเอาลงเนอะ
คนเมืองกับคนไทยนะไอ้เหี้ย
อืมวะ
อ่านะฮะ คือ
มันต้องเอาลงเนอะ
โชว์ โชว์รอยฮะโชว์รอย เฮ้ยอย่าเขียนดิเหี้ยกูอาบน้ำอยู่
เฮ้ยดูพี่แกมาพี่แกพูดมาไง
อ่าอ่าแล้วยังไงก็ ลาไปก่อนนะครับคือเพื่อนจะดู
หนังโป๊ะ
ดูคลิปโปแล้ว
ฮะ
มึงเอาลงก่อนได้ตัดเดี๋ยวกูต่อยมึงแน่
<laughs> อ่าสวัสดีครับช่วงกล้องสด ใส่บ็อกเซอร์อยู่นะฮะ
จะบอกเขาทำเหี้ยอะไรเขาอยากรู้ไหมมึงถามเขาที่เขาอยากรู้ไหม
ก็ไม่รู้สินะ
มึงต้องการอะไรไอ้ชายมึงบ้าเปล่า มึงเกิดมาจากอะไร ฮะกอไม้ไผ่กระใบกรรไกร
ยังจำแม่นเว้ย
มึงเรียนแบบเขาวะ อ่านะคือเพื่อนเพื่อนชอบชายนะ
เร็วๆดิ
อ่า บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับจบจบ
ยังยาว